สวัสดีครับ มาพบกับรายการห้องอาถรรพ์อีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับอาจารย์จิ๋วก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ทั้งสามเรื่องด้วยกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์จิ๋วครับ
สวัสดีครับอาจารย์ยักษ์ครับผมั
คร บ วันนี้เป็นไงบ้างครับที่นั่นฝนตกไหมช่วงนี้พายุเหมือนจะเข้านะครับ แต่ว่าตอนนี้กรุงเทพยังไม่เจอฝนเลย
อ่า ตอนนี้โดนมาสองวันต่อเนื่องแล้วครับก็ส่วนใหญ่จะตกกลางคืนครับแล้วก็กลางวันก็แดดออกครับผม
<laughs> นะครับ ถึงถึงท่วมไหมครับ ตอนนี้ถึงท่วมไหมสถานการณ์
เอ่อถ้าในเมืองยังไม่ท่วมนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ตรงที่น้ำตรงแม่ปิงเนี่ยนะครับก็
ครับ
เกือบเกือบจะถึงขอบไอ้คันกั้นน้ำอะครับของ
อืม
แม่ปิงนะครับผม
เรียกว่าไม่ต้องรอวันเพ็ญเดือน 12 นะครับ น้ำนองเต็มตลิ่งนะครับ <laughs> อ่ะ นะครับ
อ่าเดี๋ยว ครับผม
เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะครับ อ่ะ อาจารย์จิ๋วเริ่มเลยครับ วันนี้เรื่องแรกให้อาจารย์จิ๋วมีชื่อไหมครับ
ครับ
ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
อ่าเรื่องกลิ่นครับเรื่องกลิ่น
เรื่องกลิ่นนะครับ ได้เลยครับ
ครับผม อ่าต้องปูพื้นก่อนนะครับพอดีคุณแม่เนี่ยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับแล้วก็คือเขาสนิทกันมากจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนสนิทของคุณแม่เนี่ยนะครับเป็น เอส แอล อี แล้วก็เสียชีวิตไป
ครับ
แล้วทีนี้เนื่องจากว่าเป็นเพื่อนที่ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับทุกเย็นคุณแม่ก็จะไปช่วยตั้งแต่วันที่ไปรดน้ำศพนะครับก็จะมีพวกน้ำอบน้ำปรุงอะไรประมาณนี้นะครับที่เขาใช้ในในงานศพนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทุกเย็นเนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงเวลาที่เขาจัดงานศพอ่าก็จะมีกลิ่นน้ำอบน้ำปรุงเนี่ยครับมาเรื่อยๆที่จมูกของเขา
ของคุณแม่
ใช่ครับแม่ก็จะได้เนี่ยแล้วก็แม่ก็จะ
อ่าคุณแม่ก็จะได้กลิ่นน้ำอบตลอด ไม่ว่าอยู่ตรงไหนของของงานถูกไหมครับ
ใช่ เอ่ออยู่ที่ทำงานนี่แหละครับยังไม่ได้ไปวัดเนี่ยแหละครับ
อ๋อ อยู่ที่ทำงานก็ได้กลิ่นเลย
ครับผมก็จะมาตามมาถึงเวลาสักสี่โมงกว่านี้มาตามแล้วอ่าพอถึงเวลาเนี้ยคุณแม่ก็จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปไปงานแล้วแล้วคุณแม่ก็จะเก็บของแล้วก็ไปงานทีนี้มีวันหนึ่งนะครับเป็นวันหยุดแล้วก็คุณแม่ก็รอให้คุณพ่อไปส่งให้ที่วัดนะครับเพื่อไปช่วยงานของของเพื่อนคุณแม่
ครับผม อืม ครับ
อ่าก็สักสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวอะไรไปวันนั้นผมก็ออกไปข้างนอกแล้วปกตินะครับคุณแม่ก็จะสอนเคยสอนทำพวกเครื่องหอมอะไรเงี้ยที่โรงเรียนนะครับ
ครับผม อืมก็คุณแม่เป็นครูสอนน้ำอบ
อ่าวันนั้นผมก็
ทำน้ำอบประมาณนั้นเหรอครับ
ก็สอนสอนหลายๆอย่างเป็นพวกเอาง่ายๆก็เหมือนคหกรรมครับก็จะมีที่
อ่าเป็นครูสอนคหกรรม
ช่วงหนึ่งแม่ก็จะทำอ่าคุณแม่ก็จะสอนทำพวกน้ำอบน้ำปรุงน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม
แล้ววันนั้นผมไปข้างนอกมาแล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ปรากฏว่าพอเปิดประตูบ้านมาครับเหมือนมันมีน้ำอบน้ำปรุงเนี่ยครับมันหอมเต็มบ้านเลย
อืม
แล้วผมก็บอกว่าแม่วันนี้แม่ทำน้ำอบน้ำปรุงเดี๋ยวแล้วเหรออ่าแม่ก็บอกว่าเปล่านะครับคุณพ่อก็เลยบอกโอ๊ยไปรีบแต่งตัวไปอาบน้ำแล้วก็รีบไปงานศพเพื่อนแม่ทันทีครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นประสบการณ์เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องกลิ่นก็จะเป็นเพื่อนคุณแม่มาตามให้ไป งานศพครับเพราะว่าจะเป็นงานที่ช่วยไปทุกวัน
อ๋อไปทุกวันก็จนเผาแล้วหลังจากหลังจากเผาแล้วหลังจากจบงานได้กลิ่นอีกไหมครับยังมีกลิ่นมาไหม
อ่าถึง ไม่ไม่ได้กลิ่นครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็จะเป็นสามีของเพื่อนสนิทของคุณแม่ครับเล่าให้ฟังว่าเอ่อลูกสาวนะครับ
ครับ
พาไปเที่ยวที่สเปนแล้วก็เอ่อ สามีของเพื่อนคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันนะปรากฏว่าไปที่สเปนนะครับนอนอยู่บนเตียง นอนหันตะแคงมาด้านหนึ่งแล้วปรากฏว่ารู้สึกว่ามีมีคนมานอนอยู่ข้างๆก็หันหลังมาก็เห็นเป็นเอ่อเพื่อนคุณแม่คนนี้นอนยิ้มอยู่อะครับผม
ครับ ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรสามีของผู้ตายเนี่ยก็ชวน ชวนผู้ตาย
ใช่ครับผม
ที่ตายไปแล้วเนี่ยชวนไปเที่ยวสเปนใช่ไหมครับ
ครับผม
พอไปถึงก็เจอนอนยิ้มอยู่แล้วสามีกลัวไหมครับหรือว่าก็ไม่กลัวเพราะว่าเป็นแฟน
กลัวครับ
กลัวกลายเป็นว่ากลัวแล้วทำไงต่อครับ
กลัวครับ กลัวครับ ก็นอนหันมาอีกด้านหนึ่งมาหาลูกสาวอะครับผมเพราะว่าพ่อลูกเขาไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
อ๋อครับ
ก็จะเป็นความผูกพันที่ก็จะเจอกันบ่อยๆอะครับก็ก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลอะครับผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนกับ
อืม อืม
สามีสามีที่ยังอยู่อะครับ
ครับอืม
ผมนี่ก็จะเป็นเรื่องที่หนึ่งครับผม
ครับผมอ่ะ นะครับพักไหมครับหรือต่อเลยเรื่องสองได้เลย
อ่าเรื่องเรื่องสองต่อได้เลยครับผม
อ่าเลยครับแล้วเรื่องสองเป็นยังไงครับอันนี้เรื่องสองตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ ตอนนี้ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณเข้าปีหนึ่งผมอายุประมาณสิบหกนะสิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ
อาจารย์จิ๋วนี่เทียบเทียบติดเหรอ
แล้ว ไม่ไม่ครับผมเรียนเร็วครับผม
อ๋อเรียนเร็วนะครับสิบหกเข้าปีหนึ่งนี่ไวมากอ่ะสิบเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะครับผม
อ่าประมาณสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดครับผม ก็อันเนี้ยจะเป็นเรื่องที่เพื่อนเจอที่หอใน ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่รังสิตนะครับ
ครับผม
อ่าต้องอธิบายก่อนว่าห้องนอนเนี่ยนะครับของที่ที่เนี่ยที่รังสิตเนี่ยนะครับหอพักในมอแห่งหนึ่งเนาะในรังสิตเนี่ยนะครับ
อ่ะครับผม
ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าพอเปิดประตูห้องเข้ามาอ่าก็จะเป็นเหมือนชั้นลอยนะไม่ไม่ชั้นลอยก็จะยกพื้นมาประมาณสักห้าสิบเซน อ่าเป็น ที่นั่งอ่านหนังสือสองฝั่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูเข้ามาสองฝั่งสองฝั่งซ้ายขวาจะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือ
ก็คือเปิดประตูเข้าไป ก็จะมีฝั่งซ้ายก็คือจะมีโต๊ะอ่านหนังสือฝั่งขวาก็จะมีโต๊ะอ่านหนังสือถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าประตูอยู่นี่อยู่ตรงกลางห้องไม่เหมือนกับที่ที่หอพักที่อื่นที่ประตูมันจะอยู่ชิดซ้ายสุดหรือไม่ก็ขวาสุดถูกไหมแต่นี้ประตูอยู่ตรงกลางห้อง
แล้วเราเดินมัน ใช่ อยู่ตรงกลาง
ครับผม
อยู่ตรงกลางเลยครับแล้วก็พอเราเดินมันก็จะมีบันไดลงไปประมาณสามสี่ขั้นนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าที่นอนนะครับก็จะเป็นเตียงนอนอยู่ทั้งหมดสี่เตียงฝั่งซ้ายสองฝั่งขวาสอง
ครับ
อาอันนี้คือเป็นลักษณะของ
ฝั่งซ้ายสองฝั่งขวาอ่าครับผม
ครับผม แล้วทีนี้เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่หอพักเนี้ยนะครับ ก็ไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรกันเลยนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าตอนที่นอนอยู่อะครับ
ครับ
อยู่ดี ๆ ก็ตื่นขึ้นมาประมาณสักตี หนึ่ง ตี สอง อา ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันมี มีคนเดินนะครับ ก็เลยลืมตาขึ้นมามองแต่ว่าแบบ
คำว่ามีคนเดินนี่คือเราเราได้ยินหรือว่าเราสัมผัสได้หรือว่าได้ยินเสียงเท้ากระทืบหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับ
มัน เพื่อนบอกว่ามันรู้สึกว่ามีคนเดินในห้องครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้อะไรนะ แต่ความรู้สึกเหมือนมีมีคนเดิน
อ่ารู้สึกรู้สึกอ่าเข้าใจ ครับผม
อ่า ทีนี้ที่ ที่เพื่อนเห็น ก็คือเมื่อลืมตาขึ้นมานะครับ เขาก็เห็นคนนะครับเดินทะลุจากกำแพงฝั่งหนึ่ง เดินผ่านตรงหน้าประตู แล้วก็เดินทะลุกำแพงไปอีกฝั่ง เดินกันเป็นแถว อย่างเงี้ยครับ เดินเป็นแถว แถว แถวไปอย่างเงี้ย
ก็คือเดินแบบเท้าไม่ติดพื้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับเดินโดยที่ไม่เปิดประตูทะลุออกมาจากประตู
แล้ว
ใช่ไหมครับแล้วก็เดิน
ไม่ได้ทะลุประตูนะครับ คือทะลุจากกำแพงฝั่งหนึ่ง แล้วก็เดินไปทะลุกำแพงอีกฝั่งหนึ่ง
จะ อ๋อครับผม
ประมาณในหนังผีเนาะ ที่เราเคยเห็นว่ามีคนเดินทะลุกำแพงอะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเดิน
อ่าอ่า ทะลุ
เดินให้เห็น ๆ เลยอะครับอาก็
เห็นเห็นเลยว่าออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็หายเข้าไปในอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมครับ
แล้วเหมือนกับโดน เดินเป็นแถวอะครับ เดินเป็นแถวกันมา
ครับ อ่าเดินเป็นพาเหรดกันมาเลย
แล้วจน
เห็นหน้าไหมครับ
ใช่ครับ เห็นหน้าครับ แล้วก็เพื่อนบอกว่าเหมือนกับทางคนที่เดินอยู่เนี่ยเห็นว่าเพื่อนกำลังมอง ก็กำลังจะหันมามองหน้า เพื่อนก็เลยหลับตาแล้วเอาผ้าคลุมหัว อย่างเงี้ยครับผม
อื
แล้วก็
ม
ไม่กล้าลืมตาอีกจนเช้าอะครับผม
ครับ แสดงว่าอันนี้อันนี้เห็นว่าพอแบบว่าเขามองตรงอยู่ถูกไหมพอเขาจะหันมามองไอ้คนที่หลับอยู่เนี่ยก็คุมโปงหนีเลย
นี่ อันนี้ ครับ มี ใช่ ๆ มีเจอ
ใช่ครับ
เจอแบบนี้ครับผม
อ่ะแล้วพอเช้ามาเป็นยังไงครับ
อืม ก็มาเล่าให้กันฟังครับ มันก็ ก็ขวัญเสียอยู่พอตัวอะครับไอ้เจอแบบนี้เข้าไปอะครับผม
อืม แล้วแล้วแล้วตรงนั้นเนี่ยเราเรามีเรื่องเล่าไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ว่าเราเลยเห็นแบบอ่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ตรงแถวนั้นเนี่ย เขาก็บอกกัน เล่า ๆ กันนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า แต่ว่ายังไม่ได้มีใครที่เล่าเป็น
ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าอ่าเขาเล่ากันมาว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ได้พิสูจน์ใช่ครับแต่เขาบอก ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นที่ เป็นทุ่ง ทุ่งรังสิตเก่า แล้วปรากฏว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นพวกสุสาน
ครับ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเป็นป่าช้าเก่า
เป็นป่าช้าเก่าเป็นสุสาน
ป่าช้าของศาสนาอะไรครับ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นชาวบ้านทั่ว ๆ ไป พอใครตายเขาก็จะเอาศพมาฝังกันเรื่อย ๆ เรื่อย
อืม แต่แต่ที่ที่ผมเคยไปมันก็ไม่ก็มีมีมีวัดไหมมีวัดอยู่ข้างมหาลัยไหม
ๆอาถ้าเป็น อ่า วัด มีครับมี แต่ว่าเขาจะอยู่ออกไปรอบนอกหน่อยหนึ่งอะครับ
อ๋อครับครับก็คือเป็น ที่ฝังศพเขาเรียกว่าทุ่งรังสิตถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมแล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนก็เจอคืนเดียวเหรอครับหรือว่าก็ เจออีกเรื่อยๆครับ
เอ่อเพื่อนเพื่อนคนนี้มันจะเหมือนเหมือนมีเซนส์นะครับก็จะไปเจอตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆเหมือนกันนะครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นแค่หนึ่งหนึ่งในเรื่องที่เพื่อนคนนี้เล่าให้ฟังนะครับเป็นเพื่อนที่ที่เรียนกันมาครับผม
ครับ ก็สยองนะครับ เห็นแล้วก็กำลังจะหันหน้ามาสบตาเนี่ยนะครับ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละ
มันมันน่ากลัวตรงที่ว่าเขาจะหันมามองเราเพราะว่ารู้ว่าเรามองเขาเนี่ย
อืม มันเหมือนสัมผัสได้ว่า เฮ้ย เห็นฉัน ติดต่อกับฉันได้ อะไรประมาณนั้น ผมว่าถ้าอย่างงี้แสดงว่าเขาก็คงจะเดินกันอยู่ทุกคืนน่ะแหละ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีคนไปจูนเจอ หรือไปจูนติดอะไรลักษณะนั้นหรือเปล่านะครับ
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับผม อะ ต่อไปครับ เรื่องที่ สาม เลยครับ อาจารย์จิ๋ว
เรื่องที่เรื่องที่สามนี้เป็นเรื่องที่รุ่นพี่นะครับที่ฟันดาบเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนนั้น อ่าเนื่องจากรุ่นพี่คนเนี้ยนะครับเรียนคณะวิศวะนะครับก็อยู่ที่หอพักที่
ครับ คณะ
รังสิตเนี่ยครับผม
ครับ อ๋อก็เกิดที่รังสิตเหมือนกัน
เขาก็อันนี้ก็จะเป็น ใช่ใช่ครับก็หอหอโซนโซนเดียวกันนะครับมันจะมีหอพักชาย
ครับผม ครับผม อา เป็นหอพักชายเป็นหอในเหมือนกันนะครับ
เป็นหอใน อ่าฮะทีนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าไอ้ตัวหอพักเนี่ยนะครับจะเป็นแยกชายหญิงเลยแล้วปรากฏว่า ทีนี้เด็กอ่าคณะวิศวะเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับเครียดนะครับก็มีอาการคลุ้มคลั่งก็ใช้มีดปาดคอแทงตัวตายนะครับอ่าเหตุเหตุที่เขาฆ่าตัวตายเนี่ยนะครับจะอยู่ที่หอพักในชั้นห้าไอ้ยชั้นสี่ขออภัยครับชั้นสี่
ครับ ชั้นสี่ นะครับ ก็คือ
อ่าเพราะว่าใน
อยู่ดี ๆ ก็เกิดความเครียดนะครับ
ครับผม
แล้วก็เอามีดเนี่ยปาดคอตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับปาดคอตัวเองครับแล้วก็เลือดก็ท่วมตัว
โอ้โฮ
นะฮะ
ก็
ก็
เสียชีวิตอยู่ในหอพัก
เสียชีวิตในห้อง ใช่ครับผม
ในห้องนอนว่าง่าย ๆ แหละ ห้องไหนก็ไม่รู้แหละห้องหนึ่ง ที่ชั้นสี่
อ่า
ถูกไหมครับ
ชั้นสี่
อาจารย์จิ๋ว
ชั้นสี่
นะครับ
ใช่ครับ แล้วทีนี้เพื่อนของพี่คนเนี้ยเขาอยู่ชั้นสามซึ่ง
ครับ
ไอ้ห้องเนี้ยมันดันไปตรงกับห้องที่รุ่นพี่คนเนี้ยเคยฆ่าตัวตาย
อืม ก็เหมือนว่าสมมุติว่าผมอยู่ชั้น
อืม
หนึ่ง เนี่ย ไอ้ที่คนที่เสียชีวิต ก็คืออยู่ชั้น สอง บนหัวผมพอดีเลย ประมาณนั้น อันนี้ก็
ใช่ถ้าถ้า อ่าถ้ากระทืบเท้าข้างบนเนี่ยข้างล่างก็ได้ยินเสียงประมาณนั้น
อา ครับผม ก็คือห้อง ห้องมันตรงกัน
อ่า
แต่เพียงแต่ว่าคนละชั้นถูกไหมครับ ครับผม
ใช่ครับ แล้วปรากฏว่าทีนี้เพื่อนของพี่คนนี้นะครับก็นอนอยู่ในห้องครับ
ครับ
แล้วต้องเข้าใจก่อนเอ่อต้องอธิบายก่อนว่าห้องพักหอพักเนี่ยนะครับก็จะมีพัดลมเพดาน อยู่หนึ่งตัว
อืมมี
ไว้เป็นอ่าให้นักศึกษาเขาใช้กันนะครับ
ห้องหนึ่งนี่นอน
ปรากฏว่า
นนอนกันกี่คนครับ ห้องหนึ่งนักศึกษา
ห้องหนึ่งนอนกันสี่คนครับผม
แล้วพัดลมมันจะทั่วถึงเหรอครับเนี่ย หรือว่ามันใบตัวใหญ่
เขาก็มีลากลากสายมาแล้วก็เอาพัดลม ตั้งพื้นเป่ากันนะครับผมโดยปกติ
อ๋อก็เพิ่มเพิ่มพัดลมเข้าไป <chuckles> ประมาณนั้น
ใช่ครับ
อา ๆ ครับ
<chuckles> ก็อยู่กันแบบตามประสา เด็กหออะครับ
อ่าเด็กหอ
อ่า ทีนี้พอตอนที่เขานอน
ครับ
ๆ อยู่นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นตอนที่เขาอยู่คนเดียว
ครับ
แล้วปรากฏว่านอน ๆ อยู่เนี่ย เขารู้สึกว่าพัดลมที่มันหมุนอยู่มันดัง เหมือนปั่นไปโดนอะไร
อ๋อไม่ใช่ว่าน็อตน็อตหลวมหรืออะไรมันมันเหมือนว่า
อา
ไปตีอะไรสักอย่าง
อา เหมือนปั่นไปโดนอะไรใช่
อ่าไปตีอะไรที่เป็นโลหะหรืออะไรแข็งแข็ง ครับผม
อา ทีนี้พอพี่เขาก็เงยหน้าขึ้นไปดูที่พัดลม สิ่งที่เห็นคือ อ่า มีคนนะครับตัวชุ่ม ชุ่มโละ ตัวแบบ เลือดโชกทั้งตัวอะครับ
ครับ
เขาทะลุจาก คือนึกถึงภาพเนาะ
ครับ
เอ่อ คนห้อยหัวลงมาแล้วผ่านตรงพัดลมลงมาอะครับ แล้วมามองคนข้างล่างครับ แล้วแบบเลือดเต็มตัว อย่างเงี้ยครับผม
อื
แบบครึ่งตัว
ม นะครึ่งตัวก็คือเห็นเห็นหัวเห็นคอแล้วก็เห็นประมาณหัวไหล่ ครึ่งตัว
เห็นหัวไหล่ แล้วก็
จากเพดานใช่ไหมครับหลุด
เห็นอก ใช่ครับผม
ลงมา ครับผม
อา นั่นน่ะครับ เขาก็เห็นเขาก็ช็อกนะครับผม แล้วก็เหมือนกับหลุดเลยอะครับ
ก็หมดหมดสติหรือว่าวิ่งออกไปข้างนอกเลยหรือว่าบ้าบอไปเลยครับเป็นยังไงครับตอนตอนที่เขาช็อกเนี่ย
ก็ช็อกแล้วมันก้าวขาไม่ออกเลยครับ จนเพื่อนเข้ามาอะครับ
ก็ที่ว่า เจอขาสั่นเนี่ยก็คือประมาณนั้นเลยกลัวจนขาสั่นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก้าวขาไม่ออก
ใช่ครับ เพราะว่าเห็นกันแบบจะ ๆ ตรงนั้นเลยอะ
แล้วแล้วเราก็รู้ด้วยว่าเป็นคนที่เรารู้จักด้วยถูกไหม
อ่า ไม่ใช่คนรู้จักด้วยครับ เป็นรุ่นพี่ที่เคยฆ่าตัวตายไปหลายปีแล้วเหมือนกัน
อ๋อก็คือหลายปีแล้วอ่าตรงเนี้ยมีประวัติอยู่
ใช่ครับ
และถามนิดนึง
ใช่ครับ
และไอ้ห้องข้างบนที่เพื่อนเราอยู่เนี่ย มีคนอยู่ไหมห้องที่เกิดเหตุเนี่ยหรือเขาปิดตาย
ปิดครับ ไม่ให้ใครนอนครับ
อ๋อมีปิดไม่ให้ใครนอนก็คือกลายเป็นว่าห้องนี้ไม่มีใครนอนแน่นอนถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม
อืม แล้วพอพออย่างนั้นเนี่ยอาการช็อกเนี่ยก็ยังมองอยู่ไหมครับหรือหลับตาปีหรือยังไงครับ
นี่ก็จะเป็นเรื่องที่เจอกัน ก็เขาช็อกไป มารู้ตัวอีกทีคือเพื่อนมาเรียกครับผม
เหมือนจอดับไปเลยใช่ไหมพอเห็น ว่ามีคนเนี่ยยื่นหัวลงมาจากเพดานเลือดเต็มตัวแล้วก็จอดับไปเลย
ใช่ ครับ
อ๋อเพื่อนมาเรียก
อืม มันหลุดเลยอะครับ
ครับ
หลุดเลยครับสติหลุดเลย
ก็คือ ความจำทุกไปคล้ายๆว่าความจำสุดท้ายก็คือเห็น เห็นหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดแล้วก็ตัดมาอีกทีก็คือเพื่อนมาเรียกแล้วประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับ ก็เพราะว่าเห็นแบบคนห้อยหัวลงมา อย่างเงี้ย แล้วเลือดท่วมตัว แล้วแบบไม่ได้โผล่ เอ่อ เขาโผล่มาแค่ครึ่งตัว อย่างเงี้ย มันก็
อืมมันก็
โอ้โฮ มันช็อกอะครับ
น่ากลัวแล้วอะนะครับลืมไปลืมคิดเลยแล้วพัดลมมันตีอะไรดังแก๊งใช่ไหมฮะเห็นอย่างนั้นก็หลอนเลยอะนะครับอืม
ใช่ครับผม เออ เนี่ย นี่ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าขนลุกอีกเรื่องหนึ่งอะครับที่ที่เจอกันที่หอพักที่เนี่ยครับ
ครับ แล้วแล้วมีคนเจอเคสแบบนี้เยอะไหมครับด้านข้างห้องหรือว่าด้านบนหรือว่าเห็นแต่ด้านล่างอย่างเดียวประสบการณ์ที่รุ่นต่อรุ่นที่เขาเล่าว่าเจอเนี่ยเขาเจอเขาเจอแบบไหนบ้างครับ
อืมมีมีตัวเนี้ยที่ที่เขาเล่าครับแต่ว่านอกจากนี้ก็ไม่ไม่ได้มีนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เขา ที่เขาเล่าให้ฟังกันนะครับ
อืมครับแล้วหลังจากนั้นเพื่อนเป็นไงครับย้ายไหมครับ ย้ายห้องไหมครับ
ไม่อยู่อะครับ เพื่อนเพื่อนของพี่นี่เขาก็ย้ายครับไม่ไม่อยู่อะครับผม
ไม่อยู่อะเจอจังๆอย่างนั้นก็ไม่อยู่อะตัวเป็นๆแล้วเลือดเต็มตัวนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่เคยเห็นไงผมก็อยากอยากเห็นเหมือนกันนะ
ใช่ครับอยู่ไม่ไหวเนี่ย
บางจังหวะก็อยากเห็นว่าแบบ
ครับ
วิญญาณเนี่ยมันจะเป็นภาพขาวดำนะหรือจะเป็นขาวขาวอย่างเดียวหรือจะเป็นดำดำอย่างเดียวหรือว่าเป็นภาพสีที่มีเลือดชุ่มหน้าเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ
อืม
นะครับเหมือนเหมือนเหมือนที่อ่าอาจารย์จิ๋วเล่าให้ฟังในตอนที่แล้วนะครับที่ว่าหัวหัวกับตัวเนี่ย
ครับ
ค่อยๆลอยออกจากกันเนี่ย นะครับผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นสีดำไหมหรือเป็นเป็นภาพสีเป็นภาพขาวดำหรือเป็นดำๆเฉยๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันลืมตามาตอนมืดๆไงครับแต่ว่าที่เห็นก็คือเหมือนกับ
ก็คือเห็นเป็นล่างๆ
เห็นล่างๆแต่มันพอเห็นสีอยู่นิดๆนิดๆเองประมาณเหลืองๆอ่ะ
เงาๆอยู่ อ่าครับ อ๋อ แสดงว่าวิญญาณเนี่ยก็มีสีสันนะไม่ใช่ขาวเบอร์เบอร์จางๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เหลือง
นะครับ
ๆผมว่าแล้วแต่นะเห็นบางคนก็บอกว่าเห็นเป็นสีขาวบางคนก็เห็นเป็นสี
อื
อ่า
ม นะครับ อืม
แล้วแต่ว่าคงคงแล้วแต่ว่าจังหวะนั้นอะไปจูนคลื่นมันเข้มข้นแค่ไหน
อ๋อไปแบบ เป๊ะจังหวะมันจูนได้แบบเห็นชัดแค่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเหมือนสัญญาณวิทยุอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ครับถ้า
นะครับแสดงว่า
ใช่ครับถ้าเหมือนกับถ้าเครื่องรับดีๆอย่างเงี้ยมันก็เห็นชัดกันนะครับเท่าที่ผมรู้นะเพราะอย่างเพื่อนที่ผมเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นคนเดินทะลุเงี้ยเขาก็เห็นแบบเป็นเนื้อคนสีเนื้อคนเดินลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อือหือเห็นเป็นคนแล้วเดินทะลุนี่ ผมว่าหลอนนะหลอนกว่าเห็นแบบจางๆนะ
หลอนครับอันนี้หลอน
ถ้าเห็นแบบชัดๆเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเสื้อผ้านี่แบบ
ครับ
อือหือ เจ้าประคุณลุนช่อง
เนี้ย
นะครับ
ประมาณนี้ที่เขาเจอกันนะครับ
ครับ แหมอ่ะอยากให้อาจารย์จิ๋วแถมอีกเรื่องนึงครับเรื่องที่ตอนนี้อาจารย์จิ๋วทำงานอยู่มันต้องมีตำนานบ้างแหละนะครับเป็นตำนานอะไรยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังหน่อยอีกสักเรื่องนึง
ครับ อ่า
นะครับ
เล่าแล้วกันว่าเป็นที่ที่หนึ่งที่มอทางภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่เนี้ยก็จะมีสระน้ำมีหอนาฬิกาอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
แล้วเขาก็จะมีตำนานเล่ากันว่าเนี่ยถ้าถึงวันเข้าพรรษานะครับก็คือประมาณ
ครับ เข้าพรรษาก็คือขึ้นแปดเดี๋ยวนะขึ้นสิบห้าค่ำ
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด
เดือน เดือนแปดใช่ครับ
อ่าครับผม
อ่าเขาก็จะไม่ให้ก็เตือนกันนะว่าอย่าไปอยู่แต่ว่าช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่ปิดเทอมซะมากกว่า
คือประมาณว่าอาถรรพ์เนี้ยจะเกิดทุกวันเข้าพรรษา
อันนั้นคือก่อนที่จะปิด
ใน
ใช่ครับ ก็
ในมหาวิทยาลัย
ในตอนช่วงกลางคืน
ถูกไหมครับ
ช่วงกลางคืน
และเป็นช่วงกลางคืนก็คือจะเตือนทุกคนเลยว่าถ้าไม่มีกิจจำเป็นอย่าอยู่วันเวลานี้อ๋ออย่าอยู่หอพักครับผม
ครับ ก็ อย่าอยู่หอพัก ครับผม ครับผม ก็เขาก็จะเล่ากันว่า มันจะมีขบวน ขบวนแดงนะครับ ขบวนแดงนี้เป็นพิเศษอยู่อย่างหนึ่งว่า ก็เหมือนจะเป็นขบวนแห่ แล้วทุกคนก็จะใส่เป็นชุดแดง ๆ นะครับ
อืม
แต่ว่าเป็นพิเศษก็คือ อ่า คนที่อยู่บนเสลี่ยงเนี่ยจะไม่มีหัว แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในขบวนนี้ก็จะไม่มีหัวเหมือนกัน
ก็คือเป็นขบวนที่แห่อะไรสักอย่างโดยที่
ครับ
มีมีเขาเรียกว่าอะไรครับมีการหามเกิดขึ้นถูกไหมมีการแบกหามเขาเรียกว่า
ใช่ครับ มีการแบกเจ้านาย
หามเสลี่ยง อ่ามีการแบกเสลี่ยง
อาหามเสลี่ยง ครับผม
แล้วก็ทุกคนเนี่ยใส่ชุดแดงหมดถูกไหมครับ
ครับ ก็เป็นพวกเสื้อผ้าสีแดง
เสื้อผ้าสีแดงนะครับ
อา ครับผม แล้วก็ทุกคนหัวขาด อันเนี้ยเขาก็จะมีตำนานเล่ากันว่า ถ้ามาเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงปี่ เสียงฆ้อง เสียงกลองของทางล้านนา อย่างเงี้ยครับผม ก็จะเป็นขบวนแห่ที่เดินตั้งแต่แหล่งน้ำเนี่ยนะครับ
อืม
ผ่านไปทางคณะ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปทางหอนาฬิกา แล้วก็จะไปออกทางศาลาที่เขาไหว้พระกันนะครับผม
ประมาณกี่กิโลครับ
แล้วก็จะหายไปใน
อาจารย์จิ๋ว
ประมาณสัก สามสี่ โลเป็นอย่างน้อยครับผม แล้วก็เป็นพิเศษตรงที่ว่าเขาไม่ได้เดินตามถนนนะ
สามสี่โลเป็นยังไง ครับ
เขาไม่ได้เดินตามถนนนะก็คือทะลุตึกทะลุอะไรไปเลย
เขาเขาไม่ได้เดินตาม ทางก็คือมีเจอต้นไม้ก็ทะลุต้นไม้เจอตึกก็ทะลุตึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อา ใช่ครับ
อ๋อเป็นเป็น
อันนี้ก็จะเป็นตำนานที่เขาเล่ากันนะ
ครับแล้วแล้วทางทางอาจารย์จิ๋วเนี่ยมีแบบนักเรียนเคยเจอไหมครับหรือว่ายังไม่มีใครเจอได้มีใครเจอบ้างไหมครับคนรอบข้าง
เท่า เท่าที่ถามมาเด็กรุ่นใหม่ยังไม่เจอนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นตำนานที่เล่ากันมาต้อง ต้องนานแล้วอะครับตั้งแต่รุ่นประมาณสัก
อืม
สอง ปี สองหนึ่ง สองสอง อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ตำนานก็ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วไอ้ตำนานนี้ถูกไหมครับ
เก่า ๆอะครับผม ใช่ครับอันนี้ที่เขาเล่ากันมานะครับ
อ๋อ ครับก็ก็เป็นขบวนมีทั้งคนแห่มีทั้งนักดนตรีแล้วก็มีคนที่อยู่บนเสลี่ยงด้วยถูกไหมครับโอ้ก็น่าจะเป็นขบวนใหญ่เหมือนกันครับผม
ใช่ครับแล้วก็ อ่า ทีนี้ใน เนื่องจากในมอเนี้ยเขาก็จะมีทั้งเป็นที่ฝังศพ เพราะว่าอย่างของที่ทำงานอะครับ
ครับ
ถ้าขึ้นไปบน บน บนดอยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีฮวงซุ้ย
ครับ
มีอะไรอยู่ อย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันมีอยู่อันหนึ่ง
อืม
ก็คือถ้าใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเรื่องที่มันเคยเกิดไฟไหม้ข้าง ๆ คณะผมที่ทำงานเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันมีกองขยะอยู่ แล้วกลางคืนน่ะครับ อยู่ดี ๆ มันก็ติดขึ้นมา เพราะว่ามันมีความร้อนสะสมในช่วงหน้าร้อนน่ะครับ
ครับไฟติดเอง
แล้วมันทำให้ไฟติดเองแล้ว
ที่กองขยะข้างหน้าข้างหน้าตึกข้างหน้าตึกสอน
ข้างๆ ข้าง ๆ ตึก
ข้างๆตึกสอน
ข้าง ๆตึก
อ่าครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ปรากฏว่า อ่า รปภ. ก็มาเห็น นักศึกษาที่ทำกิจกรรมถึงตอนกลางคืนก็มาเห็น
ครับ
นะครับ นักศึกษาก็ไปเห็นว่ามีเด็กใส่ชุดไทยครับ
มีเด็กใส่ชุดไทย
ตอนประมาณ
ครับ
ประมาณสัก สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ประมาณนี้นะครับใส่ชุดไทยกำลังสาดน้ำดับไฟอยู่อะครับ
ครับ อื้อฮือ
อะฮะ ๆ มัน มันมีเยอะครับ ถ้าในบริเวณนั้นเนี่ยครับ
อ๋อก็คือ
อ่าใส่ชุดไทยสาดน้ำกันอยู่แล้ว
เห็นเห็นกลางวันหรือกลางคืนครับ ไอ้ชุดไทยเนี่ย
กลางคืนเนี่ยครับ
กลางคืนเนี่ยครับเห็น
ทั้ง แล้วมีไฟขึ้นน่ะครับ แล้วเด็กมันเห็น เด็กนักศึกษานี่เห็นว่ามีเด็กใส่ชุดไทยกำลังยืนสาดน้ำอยู่ช่วยดับไฟ
อืมแล้วนักศึกษานี่มองมาจากบนตึก หรือว่าอยู่ กำลังจะช่วยดับเพลิงเหมือนกันหรือเปล่าครับ หรือว่า
มองมองจากที่ตรงตึกที่นั่งทำงานน่ะครับเขาก็จะมองเห็นว่ามี
อือ อ๋อ มองเห็นกองขยะเนี่ย
ครับ
ก็เห็นเด็กใส่ชุดไทยแล้ว กำลังเอาน้ำมาสาด แล้วสุดท้ายเนี่ยไฟมันดับยังไงครับ?
ใช่ครับผม เขาก็ไปตาม เอ่อ รถดับเพลิงมาเลยอะครับ
โอ้ แสดงว่าก็ไฟกองค่อนข้างใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ครับเพราะว่ามันประมาณ
ใช่ไหมครับเด็กชุดไทยเอาไม่อยู่
ประมาณสัก ถ้าให้คำนวณเนี่ยประมาณสี่
ครับผม
คันรถ หก ล้ออะครับผม
โอ้โฮ กองใหญ่เหมือนกันนะครับ
กอง กองใหญ่ครับ ตรงนั้นมันเป็นกองขยะ
มหาศาลเลย
ครับผม
เออ ครับผม
เขาก็เห็นเหมือน เหมือนเป็นเด็กนี่กำลังยืนสาดน้ำ ยืนแบบโบกมือให้คนมาช่วย
หลายคนไหมครับ?
คนเดียวครับ มี มีเด็กผู้ชายคนเดียว
อ๋อมีเด็กคนเดียวนะครับน่า
ครับผม
น่าจะช่วยแบบ เขาเรียกอะไร ควบคุมไฟไม่ให้มันลุกลาม แล้วก็เหมือนกับบอกคนอื่นให้มาช่วยดับตรงนี้หน่อย อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ ประมาณนั้น
ใช่ครับ
อา
แต่ว่าพอเด็กมาดูในที่ที่เขาดับไฟจริง ๆ รปภ.
ครับ
มา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมา ก็ไม่มีคนเห็นเด็กใส่ชุดไทยครับผม
อืม ไม่ใช่นักศึกษาเรามีแต่งชุดไทยเพื่อจะไปทำกิจกรรม
แล้วไม่ใช่
อะไรงี้ ไม่มีแน่นอน
อ๋อไม่ ๆ ครับ เป็น เป็นเด็กประมาณสัก หกเจ็ด ขวบอะครับผม
อ๋อเป็นเด็ก หกเจ็ด ขวบนะครับ น่า น่าจะไม่ใช่นักศึกษาแล้ว เพราะว่ายัง ยังไม่ถึงเกณฑ์เรียน
ไม่ ใช่
ครับผม
เอ่อที่
อืม
ที่น่าสนใจคือไม่ได้มีแค่คนเดียวเห็น เห็นประมาณ สี่ห้า คน
โอ้โฮ นะครับ เห็นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
อา อันเนี้ย เยอะ เยอะครับ สี่ห้า คนที่เห็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ รปภ. ไม่เห็น แต่ว่าคนดับเพลิงก็ไม่เห็นด้วยครับ
อืม แสดงว่าตอน ตอนที่ อ่า รปภ. มาเห็นแล้วเนี่ย นักศึกษาเนี่ยก็ยังมองอยู่บนตึกอยู่ใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เขาดับกันยังไง เขาทำกันยังไง ปรากฏว่าไอ้ไอ้การดับเพลิงตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ก็เห็นเด็กมาเอาน้ำมาช่วยสาดด้วย รปภ. ก็สาดไปดับเพลิงก็สาดไป
ใช่
แต่ว่าดับเพลิงกับ รปภ. เนี่ยไม่เห็นใครอยู่ที่กองขยะ
ไม่เห็นเด็ก
ถูกไหมครับ
ครับผมใช่ครับมี
กลายเป็นว่านักศึกษาบนตึกเนี่ยมองเห็นเลยว่ามีเด็กแต่งชุดไทยช่วยสาดน้ำ เออ ดีนะครับ น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางมากกว่านะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นที่ ถ้าโซน โซนตรงนั้นเนี่ย แต่ก่อนเขาก็
ครับ
เวลาถ้าคนตายเขาก็จะมาฝังไว้ที่นี่เหมือนกัน
อืม
อา
ครับผม
ครับ
โอ้โหได้ได้หลายเรื่องเลยนะครับเป็นสี่ห้าเรื่องเลยวันนี้นะครับก็
ครับ
นะครับยังไงก็อาจจะให้อาจารย์จิ๋วนะครับมาเล่าตำนานอะไรทางภาคเหนือที่อาจารย์จิ๋วอยู่หน่อยก็ดีนะนะครับเช่นพระธาตุนะครับต่างๆหรือว่าอาจารย์จิ๋วอยากจะแบบถ่ายทอดวัฒนธรรมเวลาแบบผมไปภาคเหนือหรือว่าใครที่อยากเดินทางไปภาคเหนือเนี่ยจะไม่ได้ไปทำผิดผีผิดประเพณีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเชิญอาจารย์จิ๋วมาเล่าอีกคราวหน้านะครับ
ครับ ได้ครับ ด้วยความยินดีครับผม
ได้เลยครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์จิ๋วมากอาจารย์จิ๋วมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรไหมครับเกี่ยวกับกฐินพระป่าบอกบุญได้นะครับทางช่องห้องอาถรรพ์นี้นะครับไม่มีปัญหาเลย
อ๋อ ถ้าล่าสุดนี้นะครับก็จะม
ครับผมี
รวบรวมกันทำบุญสร้างหนังสือสวดมนต์นะครับ
อ๋อนะครับ
อ่า ตกเล่มละ สามสิบห้า บาท เพราะว่าปีที่แล้วทำไป ก็คือเพื่อนที่เป็นโต้โผ
ครับ
ตั้งเป้าไว้ที่ แปดหมื่นสี่พัน เล่ม
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ยังขาดอีก หกหมื่นหนึ่งพัน เล่ม
ครับผม
เพราะว่าโรงพิมพ์เนี่ยนะครับ เขาจะทำได้แค่ประมาณ ห้าพัน เล่มต่อเดือนนะครับ
อืมกำลังได้แค่นั้นประมาณนั้นใช่ไหมครับ
อ่า ก็ อันนั้นคือกำลังของโรงพิมพ์ที่เขาสามารถจัดทำให้เราได้ครับ
ครับผม
อ่า และปีที่แล้วก็เอาไปแจกอยู่ที่ประมาณสักร้อยเล่มนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณร้อยเล่ม
ครับผม
ก็
อืม
คนก็ชอบกันเยอะอะครับผม
ดีจังเลยครับก็เดี๋ยว
ครับผม
อ่าช่องทางนะครับเดี๋ยวอาจารย์จิ๋วส่งอ่าข้อความมาแล้วกันเดี๋ยวผมนะครับโพสต์ลงให้ในอ่าคำอธิบายข้างล่างแล้วก็ในข้อความด้านล่างแล้วกันเผื่อใครที่อยากจะร่วมบุญนะครับทำหนังสือสวดมนต์นะครับนะครับอาจารย์ว่าก็ผมก็ว่าดีนะครับเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็นะครับผลบุญอันเนี้ยนะครับผมก็ว่าเป็นธรรมทานนะครับเกิดชาติหน้าก็จะฉลาดนะครับประมาณนั้น <laughs> ได้
ได้ครับ ครับผม ครับผม ได้ครับ <chuckles>
ได้เลยครับขอบคุณอาจารย์จิ๋วมากๆครับวันนี้
ครับผม
รายการห้องอาถรรพ์ขอลาไปก่อนถ้าใครนะครับมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์สยองขวัญลี้ลับนะครับก็สามารถนะครับไลน์นะครับมาทักที่พาลีหนึ่งหนึ่งสี่นะครับอาจารย์ยักษ์จะเป็นคนตอบไลน์ด้วยตัวเองเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับอาจารย์จิ๋วฝันดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ